วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของพฤติกรรมทำซ้ำและมักเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และถ้าคุณดูคลิปนี้จบมันอาจทำให้คุณเข้าใจจุดเข้าของเจ้าตลาด พฤติกรรมทำซ้ำในกราฟมันคือธรรมชาติ เปรียบเสมือนคลื่นของทะเลที่ซัดเข้าชายฝั่ง ซึ่งเกิดขึ้นตลอดเวลาซ้ำไปซ้ำมา ถ้าเราสามารถอ่านพฤติกรรมเหล่านี้ได้ เราก็อาจจะรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรในอนาคต ซึ่งอาจจะไม่ใช่ 100% แต่เราสามารถคาดการณ์ได้อย่างมีหลักการ คนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีการดูพฤติกรรมทำซ้ำของกราฟ เพราะว่าความซับซ้อนในเงื่อนไขหรือทฤษฎีต่างๆ หลายคนถูกชักจูงไปให้ไขว้เขว ใช้ indicator มากจนเกินไป ใช้เทคนิคที่ซับซ้อนมากจนเกินไป จนไม่สามารถจับพฤติกรรมทำซ้ำของตลาดได้ ลองคิดดูสิว่าถ้าวันนี้คุณต้องการเข้าใจการเคลื่อนที่ขึ้นลงของน้ำทะเลที่ซัดเข้าชายฝั่ง คุณแค่นั่งมองดูสักระยะ คุณก็จะจับจังหวะการขึ้นลงนั้นได้ คุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องง่ายในการจับจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเล แต่เมื่อเปรียบเทียบกับกราฟแล้ว มันต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ความจริงแล้วมีบางสิ่งที่คล้ายกันซ่อนอยู่ การที่คุณนั่งดูน้ำทะเล ก็เหมือนการที่คุณนั่งดูพฤติกรรมทำซ้ำของกราฟ คุณอาจจะมองว่ากราฟมีพฤติกรรมที่สับสนและซับซ้อนมากกว่าน้ำทะเล นั่นเพราะคุณยังไม่รู้วิธีการจับจังหวะที่ถูกต้อง เมื่อคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิด มันก็จะผิดต่อไปซ้ำๆ จนถึงจุดหนึ่งคุณจะมองว่าคุณติดกระดุมมาอย่างถูกต้อง แต่วิธีการตรวจสอบมันก็ง่ายครับ คุณแค่ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ในปัจจุบัน วันนี้เราจะมาใช้พฤติกรรมทำซ้ำที่กราฟทำบ่อยๆ ให้เราเห็น และไม่ได้หมายความว่าพฤติกรรมที่กราฟทำมีแค่รูปแบบนี้รูปแบบเดียว ใครที่ดูคลิป Demand Supply ก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ว่าในคลิปนี้ผมกำลังพูดถึงอะไรอยู่ กรอบสี่เหลี่ยมที่ผมตีให้คุณเห็นอยู่นี้ มันไม่ใช่โซนแนวรับหรือโซนแนวต้าน แต่มันเป็นพฤติกรรมแท่งเทียนที่ทำบ่อยๆ ให้เราเห็น หลายคนเข้ามาเทรดด้วยความรีบร้อนอยากได้กำไร แม้แต่คลิปสั้นๆ ก็ดูไม่จบ และมักจะมีคำถามที่มีคำตอบอยู่ในคลิปเข้ามาอยู่บ่อยครั้ง การเร่งรีบในตลาดนี้มากจนเกินไปนำมาซึ่งหายนะอันยิ่งใหญ่ที่คุณอาจจะไม่คาดคิด และการรีบร้อนก็อาจจะทำให้คุณพลาดในหลาย ๆ เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้ และหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นแท่งเทียนที่แสดงให้คุณเห็นอยู่ตรงหน้าคุณณตอนนี้ ผมอยากให้คุณสังเกตว่าแท่งที่ผมตีมีลักษณะรายละเอียด รูปแบบและพฤติกรรมไหนที่เหมือนกัน และเมื่อคุณเห็นแท่งแบบนี้ คุณจะทำอะไรกับมัน คุณจะ action ยังไง จะวาง SL ตรงไหน จะตั้ง TP ที่จุดไหน ในตอนแรกคุณอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ผมอยากให้คุณนั่งดูไป แบบที่คุณนั่งดูคลื่นทะเลที่ซัดเข้าชายฝั่ง และเมื่อคุณเข้าใจ คุณก็เริ่มนำไปใช้ และลองทายทิศทางว่า เมื่อเกิดสัญญาณกราฟแท่งเทียนแบบนี้ ในจุดที่ผมตี คุณจะ action ในทิศทางไหน จะ buy หรือจะ sell ในขณะที่คุณดูคลิปนี้อยู่ คุณอาจจะเฝ้าสังเกตจุดที่ผมจะตี และเฝ้าสังเกตแท่งที่ผมตี ว่ามันมีลักษณะแบบไหน เป็นแท่งอะไรกันแน่ และสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้คือการโฟกัส และนี่คือการสังเกตพฤติกรรม ในรูปแบบที่คล้ายกับการนั่งดูคลื่นของน้ำทะเล โดยการเพ่งไปที่แท่งเทียนที่ผมตี จนคุณไม่ได้มองแนวรับ แนวต้าน หรือใช้ทฤษฎีอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องเลย และคุณก็ไม่ได้สนใจว่าจะมีข่าวอะไร ในขณะที่กราฟเคลื่อนไหวอยู่ณตอนนี้ หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าแท่งที่ผมตีเป็นแท่งอะไร แต่หลายคนก็ไม่รู้เลยว่าตีเพราะอะไร หลายคนพยายามเลื่อนไปที่ท้ายคลิป เพื่อหวังที่จะพบคำตอบ แต่คำตอบมันอยู่ตรงหน้าคุณ เพียงแค่คุณสังเกตและมองให้เห็นถึงความเป็นจริง ว่าแท่งที่ผมตีมีลักษณะรูปแบบไหน เป็นแท่งที่เล็กหรือเป็นแท่งที่ใหญ่ มีไส้เทียนมากหรือมีไส้เทียนน้อย เมื่อเกิดแท่งแบบนี้แล้ว กราฟมักจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน แล้วเราสามารถใช้ประโยชน์อะไรจากพฤติกรรมทำซ้ำแบบนี้ได้บ้าง ดูกราฟเคลื่อนไหวมามากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกราฟที่เขาจบไปแล้วดูบ้างนะครับ เราจะได้เห็นภาพได้ชัดขึ้น ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนสมาชิกช่อง รวมถึงการสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีกำไรได้ถอนกันในทุกสัปดาห์เลยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา และแบ่งปันมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนหรือเก็งกำไร ผมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณและพิจารณาความเสี่ยงให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในตลาด Forex CFD Future หุ้นหรือคริปโต เพราะทุกตลาดล้วนมีความเสี่ยง และผมไม่อยากให้ใครต้องเสียหายจากความเข้าใจผิด และคิดว่าตลาดนี้คือเส้นทางที่จะรวยทางลัด ขอให้ทุกคนปลอดภัย เข้าถึงกำไรที่แท้จริง ไม่ใช่กำไรที่ลวงตา และเติบโตไปอย่างมั่นคงนะครับ กราฟที่อยู่ตรงหน้าคุณนะตอนนี้มีพฤติกรรมอะไรที่ให้สังเกตได้บ้าง มาดูไปพร้อมกันนะครับเราลองเลื่อนกลับไปดูสักประมาณโซนนี้ที่ใกล้กับโซนณปัจจุบันแล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าแท่งนี้มีลักษณะที่แตกต่างจากแท่งทั่วไป แตกต่างยังไงเดี๋ยวสังเกตไปพร้อมกันนะครับแท่งนี้ ก็คล้ายกับแท่งนี้ แท่งนี้ แตกต่างขึ้นมานิดหน่อย มีไส้ที่ยาวขึ้นนะครับ งั้นเราลองสังเกตแท่งที่มีไส้เล็กๆ ถ้าเกิดแท่งแบบนี้เราจะทำอะไร แท่งแบบนี้เราจะทำอะไรนะครับ เนื้อใหญ่ไส้เล็กเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเขาขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าเขามีแท่งนี้นะครับ แท่งนี้แตกต่างกับแท่งนี้อย่างไร จะเห็นว่าด้านซ้ายและด้านขวาของแท่งนี้จะโล่งนะครับ แล้วมีความต่อเนื่องของวอลลุ่มจากแท่งด้านบนลงมานะครับ แดงแล้วก็แดงลงมาเรื่อย ตรงจุดนี้แดงแล้วก็แดงลงมา จุดนี้เขียวแล้วก็เขียวขึ้นไปนะครับ แต่ต่างกันกับจุดนี้ก็คือแดงแล้วก็สลับเขียวขึ้นไป นี่คือพฤติกรรมเล็กๆที่แตกต่างกันนะครับจุดนี้มีเขียวแล้วก็มีเขียวต่อเนื่องขึ้นมา ไส้เล็กไหมนะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าด้านล่างไม่มีไส้ นะครับ หลังจากนั้นเขาก็มีการทำแท่งนี้ขึ้นมาอีกนะครับเราจะใช้พฤติกรรมทำซ้ำจากจุดเหล่านี้ยังไงแท่งนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีไส้ที่เล็กมีเขียวอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนั้นเขาก็ดันราคาขึ้นไปแล้วก็มีการทุบลงมามีเขียวขั้นกลางแล้วก็ทิ้งแดงแท่งใหญ่แบบนี้ใช้ได้ไหมลองพิจารณาดูหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเขามีการดันราคาขึ้นมามี volume อย่างต่อเนื่องแท่งนี้ถือว่าเป็นแท่งที่ไส้เล็กได้ไหมเพราะว่าด้านบนไม่มีไส้เลยเราลองตีไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเห็นว่ากราฟดันราคาขึ้นมานะครับจนถึงบริเวณโซนนี้ก็จะเห็นว่ามีการปิดเป็นแท่งแดงนะครับแล้วก็มีแดงที่แท่งใหญ่ไส้เล็กอีกแล้วเราจะ sell ดีไหมตรงจุดนี้เมื่อเกิดลักษณะแท่งเทียนแบบนี้หรือเราจะ buy ก็ต้องคิดดูเอานะครับเปรียบเทียบกับสถิติและพฤติกรรมที่ผ่านมาดูแล้วคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองการที่คุณจะสามารถเทรดและทำกำไรได้ในตลาดคุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะไรมากเลยคุณลองทำความเข้าใจแค่แท่งเทียนสัก1แท่งหรือ2แท่งดูแล้วรู้จักมันให้ละเอียดแบบลึกซึ้งมากกว่าที่คนทั่วไปเข้าใจลองสังเกตดูสิว่าแท่งที่มี volume อย่างต่อเนื่องแล้วมีขนาดแท่งที่ใหญ่มีไส้ที่เล็กอยู่ตรงไหนใช่จุดเดียวกับที่ผมจะตีต่อไปนี้ไหม ผมเห็นที่บริเวณโซนนี้นะครับก็ตีไว้ให้ดูนะครับเราเทรดตามพฤติกรรมของ volume ของกราฟใช่ไหมครับแท่งเหล่านี้ที่ผมใช้ตีก็จะเป็นแท่งที่มีความชัดเจนไม่มีการทำหางนั่นแสดงว่าเขาไม่มีความลังเลนั่นเองมีแดงแล้วก็แดงนะครับที่จุดนี้ แท่งใหญ่มากนะครับปุ๊บนะครับก็ร่วงลง มีเขียวแล้วก็มีเขียวนะครับหลังจากนั้น drop ลงมามีเขียวแล้วก็มีเขียวที่ใหญ่มากนะครับไส้ก็เล็กเช่นเดียวกันก็ขึ้นไปได้มีแดงแล้วเขาก็ทำแดงต่อนะครับอาจจะมองว่าไส้ใหญ่ไปไม่มั่นใจแท่งนี้มาเข้าแท่งนี้ที่ไม่มีไส้เลยก็ได้เช่นเดียวกันหลังจากนั้นกราฟก็ไหลลงมานะครับเราก็จะเห็นว่ามีจุดที่ volume ต่อเนื่องกันก็คือบริเวณโซนนี้นะครับแล้วก็แท่งนี้เนี่ยมีหางที่เล็กมากๆนะครับกราฟก็ดันราคาขึ้นไปได้แล้วก็มีเขียวไส้เล็กเหมือนกันแท่งนี้ก็จะเห็นว่าไส้ด้านล่างไม่มีแต่มีไส้ด้านบนนะครับก็ใช้ได้เขียวแล้วก็เขียวไม่มีไส้เลยด้านบน ก็วิ่งขึ้นไป ก็จะมาถึงจุดนี้นะครับแท่งใหญ่ไส้เล็กไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะมีบริเวณโซนนี้ แดงแล้วก็แดงแท่งใหญ่แล้วก็ไส้เล็กนะครับก็คือบริเวณโซนนี้แล้วก็ไหลลงมาเนี่ยณปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเขามีการเคลื่อนที่เป็นเทรนขาขึ้นปึ๊บ ขึ้นไปนะครับแท่งปัจจุบันใช่หรือไม่แท่งใหญ่ไส้เล็กใครอยากรู้เฉลยว่ากราฟแท่งต่อไปจะเป็นแท่งสีเขียวได้หรือไม่ก็ไปดูกราฟของวันที่5พฤษภาคมปี 2025 นะครับและถ้าคุณเข้าใจในคลิปนี้คุณจะเข้าใจจุดเข้าของเจ้าและมันถึงคราวที่คุณจะ เริ่มทำกำไรได้ ได้อะไรจากคลิปนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านกราฟไม่ขาดปราศจากกำไร ไม่รู้จะเข้าจุดไหน มาร่วมพิชิตกำไรในทองคำและ Take Action ในจุดที่มีโอกาสสร้างกำไร เลิกเทรดมั่วรัวออเดอร์ในจุดที่ไม่ใช่ คุณสามารถสร้างกำไรตามแผนเทรดที่ผมอัปเดตให้ในทุกวัน สร้างกำไรด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องรอสัญญาณแล้วเราจะได้จุดเข้าเทรดจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping มาร่วมเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงคลิกไปที่ลิงก์หน้าช่อง Kc Forex Trading สมัครสมาชิกโกเพื่อรับแผนเทรด และพิเศษเฉพาะตอนนี้ยังมีระบบเทรดพิเศษที่ผมใช้อยู่ให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเอาออกหรือเปลี่ยนแปลงระบบเทรดไปสำหรับผู้สนับสนุนก็จะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่อง รวมถึงคุณจะได้สิทธิพิเศษในการดูคลิปก่อนใครในช่องของเรา และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างกำไรไปพร้อมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ